ผมร้อยตำรวจโทภาสวรลิ้มไพบูลย์รองสารวัตรฝ่ายอำนวยการสภ.เมืองสมุทรสงครามนะครับได้มีรถกระบะ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง สังเกตดูรถกระบะคันนี้ครับแกออกมาแม่พี่จะไปไหนครับเนี่ยพี่กระบะ พี่จะไปแบงค์ อ้าวแบงค์มันอยู่ตรงนี้ครับแล้วพี่หันหัวไปทางโน้นอ่ะพี่จะมาแบงค์ยังไงล่ะครับ เฮ้ยพี่มีวิธีพี่ก็หมุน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 เฮ้ยพี่หมุนอย่างนี้ได้ไงอ่ะพี่หมุนอย่างนี้มันจะมาแบงค์ได้ยังไง เอานี่ไง นี่เข้าถึงเคาน์เตอร์เลย ว้ายตายแล้วพี่มางี้มันแซงคิวครับพี่ เฮ้ยแซงที่ไหนดูดีๆนี่พี่ต่อคิวอยู่นะเห็นไหมเห็นป้ายทางเข้าไหมโอ้โหถ้าถึงขนาดเนี้ยยกให้พี่เขาไปเหอะโอ้ไปดูกันอีกทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ พี่กระบะคันนี้แกจะออกมาแบงค์แต่ฝนตกถนนลื่นอยู่ดีๆแกก็เสียหลักหมุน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 เข้าแบงค์สมปรารถนาแกละครับ แต่วินาศสันตโรไปทั้งแบงค์เลยและที่สำคัญแกพุ่งมาเข้าคิวเขาเป๊ะเลยดูป้ายทางเข้านี่นะครับว่าแต่พี่จะมาทำอะไรที่แบงค์เนี่ย <laughs> พี่จะมาเบิกตังค์ค่าอะไรครับหาซ่อมรถโอ้โหไม่พอแล้วครับทำไมอ่ะพี่ต้องเบิกค่าซ่อมแบงค์ด้วยอ้าวต้องซ่อมด้วยเหรอโอ้โห พี่ก็พี่ดูฝีมือพี่ก่อนเด้ดู หมุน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 เข้าแบงค์อย่างเงี้ย ดู เข้าธรรมดาไม่ได้ไงโอ้แต่พี่ดีนะพี่ต่อคิวเป๊ะเลย ดูโอ้โหจบกัน ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ชนท้ายรถกระบะสีดำซึ่งจอดอยู่ริมถนนทำให้รถกระบะคันสีบอลนั้นพุ่งชนเข้าไปในตึกของสำนักงานธนาคารโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนอกจากทรัพย์สินของธนาคารเสียหาย
ขอขอบคุณร้อยตำรวจโทภาสวรลิ้มไพบูลย์รองสารวัตรฝ่ายอำนวยการสภ.เมืองสมุทรสงครามเรื่องชนทะลุธนาคาร